ครับ สวัสดีนะครับผม เกษตรยุคใหม่สไตล์เจ้าสัวน้อย มาแล้วนะครับผม เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ พี่น้องครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกลมแรง นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ตก ทันได้เซาตกนะครับ แต่ว่าก็เกิดปัญหาขึ้นแล้ว นะครับ ปรากฏว่าผ้ามุงหลังคานะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ขาดออกเป็นแถบเป็นยาวเลยครับเนี่ย ลมนะครับ ลมแฮง น้ำเจิ่งนองนะครับเนี่ย โอ้ย จะเสียจังไหนพี่น้องเอ้ย ทุก ปัญหานะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอุปสรรคมีปัญหานะครับ เนี่ย เอ้ย เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว นะครับ ก็จั่งซี้มันสิมีปัญหานะครับ องุ่นก็สิ เดี๋ยวก็หน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็ ลำบากนะครับ ลำบาก องุ่นเพิ่นก็สิได้ เชื้อโรคมานำฝนนะครับ มันก็ หลังคาเฮาก็มุงก็ดีอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ ลมเนาะ ทั้งลมทั้งนั่นมาก็ขาดแล้วครับ ขาดไป นะครับ ก็ต้องหาทางแก้แล้วครับ แบบนี้นะครับ ขาดหลาย หลายจุดนะครับ ขาดหลายจุด โอ้ ปัญหามันย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับ โอ้ ขาดป่องใหญ่เลย ใหญ่เลยนะครับ มันกำลังงามนะครับ มันคมขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ นี่มันกำลังแตกใบแตกยอดออก งาม งามนะครับ ก็ถือว่างามแฮงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ บ่ได้ องุ่นแค่ 3 เดือนก็กว่าจะ 4 เดือนนะครับ 3 เดือนก็กว่านี่ ขึ้นมาเต็มค้างแล้ว นะครับ ก็ถือว่า มันไปได้สวยแล้วครับ ไปได้ดีแล้วครับ เพราะว่าปัญหาก็มีทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ปัญหาและอุปสรรคมันย่อมมีนะครับ ก็ต้องมี ที่ต้องแก้ไขนะครับ อันนี้ก็ นั่ง ตอนจริงองุ่นป่าไว้นะครับ มันนี่ก็ได้หลายตุ่มนะครับประมาณจัก เกือบ20แล้วครับเนี่ย ประมาณจัก20ตุ่มได้นะครับ นี่ นะครับ ประมาณจัก20ตุ่มนะครับ เป็นตอป่านะครับหลังจากที่เราตัดไปแล้ว ชุดหนึ่งนะครับ ตัดไปแล้วชุดหนึ่งก็เลย ตอนนี้ชุดหนึ่งนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณจัก อันนี้คัน ทั้งหมดเลยนี่ก็จะตอน เหลือหลายอยู่นะครับก็อยู่ประมาณจัก บ่ต่ำกว่า50ตุ่ม50-60ตุ่มแล้วครับ นี่นะครับ เพราะว่า ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นก่อนนะครับปัญหามันก็จะไม่เกิดก็สิได้ไปแก้ไขแล้วครับ ท่วมจังหวะพอดีนะครับท่วมจังหวะพอดีพอดีแหละพอตะกอนก็เห็นอยู่ ว่ามันเหมือน จังว่าผ้าคลุมพลาสติกกำลัง สังเกตบางทีมีรอยปะนะครับมันก็เลยว่า เกิดดีอะที่ไปสั่งไว้ก่อนนะครับเพิ่งสั่งผ้าคลุมมานะครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นยังบ่ทันได้เปลี่ยนใหม่ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ก็เลย มาขาดออกก่อนนะครับโอ้ยบางนะ ขาดเป็นทางยาวไปเลยนะครับยาวโล่งไปเลยนะครับ โล่งไปเลยนะครับแล้วก็ฝนกำลัง ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับฝน ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับนี่ มันกำลังงามนะครับเพราะว่าเราบ่คุ้มก็บ่ได้นะครับ เบิ่งน้ำนะครับน้ำฝน ตกมานี่ กำลังตกอยู่นะครับ ตก นี่นะครับ อันนี้เพิ่นกำลังสวยงามนะครับนี่ตอนนี้ กำลังขึ้นแล้วครับองุ่นกำลังงาม นะคนเขามาเจอลักษณะแบบนี้มันก็มันเกิดปัญหามากทีมันก็ ต้องแก้ไขกันต่อไปแหละครับโอ้ยตรงนี้พี่น้อง ขาดอกยัง <laughs> ปัญหามีไว้ให้แก้เนาะ นะครับ ปัญหามีไว้ให้แก้นะครับ บ่แก้มันก็บ่ได้นะครับมันเป็นต้องแก้นะครับ จำเป็นต้องแก้นะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปแหละครับ พอดีสั่ง พลาสติก นะครับคลุมโรงเรียนมาใหม่นี่ครับ นี่ มันมีเพิ่งสั่งมานะครับกำลังจะ เปลี่ยนกำลังจะคลุมมันก็ ฝนก็ตกมาก่อนนะครับ นี่ อันนี้หน้ากว้าง4 เมตรนะครับหน้ากว้าง4 เมตร นะครับสั่งกับน้องเขานะครับ สั่งกับน้องมาส่งนะครับนี่VSC นะครับนี่ UV โปร ฟิล์ม นี่นะครับ150ไมครอน นะครับ พอดีไปเจอเพจนะครับของน้องเขามันขายอยู่ นะครับรู้สึกจะว่าอยู่อำเภอแวงใหญ่นะครับ น้องเขาเป็นตัวแทนของพลาสติก VSC นะครับเนี่ย ก็เลยสั่งมานะครับพอดีก็เลยนัด ส่งของ กันอยู่ที่อำเภอพ้นนะครับ น้องเขาก็แล่นมาจากแวงใหญ่ จากอำเภอพ้นนะครับก็เลยได้สั่งมา หน้ากว้าง4 เมตรนะครับ150ไมครอน ความยาวก็30 เมตรครับ สั่งมา30 เมตร เพราะว่าของเจ้าของมัน เกิดอาการคือว่ามันแตกมันขาดแล้วนะครับมันขาดแต่ว่ากับว่าท่านใดทะลุแบบนี้นะครับพอดี มื้อนี้มันก็ลมแห้งฝนตกแห้ง นะครับเลยทะลุออกมา ก็เลยสั่ง มาเพราะท่านได้ขึ้นข้างจ่อยก็ ฝนก็ยังบ่ทันได้ตกอยู่นะครับก็เลยจำเป็นแหละครับ จังไดเราก็ต้องนั่นไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะ ก็ นะครับ ฝนก็ตกดีนะครับฝน ก็ตกดีดี นะครับเอาหน้าฝนนะครับฝนตรงนี้ฝนตก บ่หยุดบ่หย่อนเลย นะครับ นี่นะครับพี่น้องเอ้ย ปัญหาเกิดขึ้น นะครับ นี่นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคันแบบใด เหตุการณ์ปกติแล้วก็สิได้ มาแจ้งข่าวให้พี่น้องเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับขอขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ทุกคนนะครับที่ติดตามผมและให้กำลังใจกับผมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามากดติดตามและเป็นกำลังใจผมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ